ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อร่วมพูดคุยกับรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์นะคะกับเรื่องราวทางวิกฤตปัญหาทางการเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งความเป็นห่วงกับความขัดแย้งของบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในความคิดเห็นของพี่น้องประชาชนนั้นมีมุมมองสะท้อนออกมาอย่างไรจากการสำรวจนะคะการทำโพลของสวนดุสิตโพลค่ะเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ก็บอกไปแล้วนี่นะคะโอ้โหแยกมาเป็นแต่ละข้อๆเนี่ยครอบคลุมทุกปัญหาเลย
ครับ
บางทีไม่ใช่เรื่องนั้นโดยตรงแต่ก็สามารถจับเอาไปโยงได้นะคะแต่มันก็อาจจะไม่ใช่ทางตรงแต่มันเป็นทางอ้อมซึ่งมันก็เป็นผลเหมือนกันถูกไหมคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับ
อ่านะคะทีนี้มาถึงคำถามที่อาจารย์ถามค่ะการตั้งคำถามในครั้งนี้แตกต่างจากเดือนกว่าๆครั้งที่แล้วหรือไม่อย่างไรคะอาจารย์
การตั้งคำถามเนี่ยมันจะมีคำถามพื้นๆ
ค่ะ
นะครับที่มันเป็นมาตรฐานเดียวกันเพื่อให้รู้ว่าการเมือง
ค่ะ
ที่มีผลกระทบเนี่ยมันกระทบต่อประชาชนในแต่ละช่วงแต่ละช่วงเป็นยังไงนั่นก็คือจะถามความรู้สึกหรือความคิดเห็นเขาว่า
อืม ค่ะ
เหตุการณ์บ้านเมืองขณะนี้ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเป็นคำถามปลายเปิดนะเขาสามารถที่จะตอบตามใจของเขาได้
อืม ค่ะ เต็มที่เลยสะท้อนมานะคะ
ใช่ ซึ่งตรงนี้มันก็จะบอกดีกรีหรือว่าความรุนแรง นะครับของปัญหานั้นๆที่เกิดขึ้นเนี่ยกระทบตัวตัวเขามากน้อยแค่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นั่นเป็นประเด็นหนึ่งส่วนอีกประเด็นหนึ่งก็คือเป็นคำถามที่มันเกิดขึ้นในสถานการณ์นั้นๆนะครับอย่างเช่น
ค่ะ
พอเราถามมา เดือนหนึ่งเนี่ยมาก่อนที่ก็เดือนละครั้งใช่ไหมครับพอสถานการณ์เปลี่ยนแปลงบ่อยๆนี่ก็เดือนหนึ่งสองครั้ง
ค่ะ
เราก็เริ่มจะถามบอกว่า
อืม
ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย
ค่ะ
มันยืดเยื้อมาจนถึงปัจจุบันนี้ มันทำไมจึงเป็นอย่างนั้นล่ะมันทำไมจึงยากล่ะ
อื มค่ะ
เราเริ่มที่จะตอกย้ำว่าไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะ
ค่ะ
พอเกิดความวุ่นวายนานขึ้นความขัดแย้งมากขึ้น
โอ้
พอมันกลายเป็นแบบว่าเรื้อรังเนี่ย
เรื้อรังใช่ค่ะอักเสบแล้วนะอ่านะ
มันก็แก้ยาก ใช่เพราะฉะนั้นในคำถามที่สองที่เราบอกว่า
ค่ะ
ประชาชนคิดว่าความวุ่นวายทางการเมืองไทยณวันนี้ทำไมจึงแก้ไขยากเห็นไหมครับพอถามครั้งแรกมันก็แก้ไม่ได้พอจะมาถามอีกครั้งก็ไม่ได้พอครั้งที่สามที่เรามาคุยกันวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาก็บอกเลยว่าอันดับหนึ่งแต่ละฝ่ายเนี่ยไม่คิดที่จะแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง เล่นเกมการเมืองมากเกินไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ไม่มีใครยอมใครมุ่งเอาชนะค้าขานกันตรงนี้เกือบสี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืม โอ้โหค่ะค่ะ
เยอะนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้อาจจะบอกว่าประชาชนมองการเมืองออกนะ
ค่ะ
มองนักการเมืองแต่ละคนออกมารู้นะเอ้ยนี่จริงใจป่ะ
อ่าเขารู้ทันนะค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นกรณีของคุณอภิสิทธิ์ที่ออกมามันจึงตั้งข้อสงสัยไงเอาจริงนะ
อ่า
นะไม่ใช่เล่นเกมนะ
ไม่ได้เป็นอ่าเป็นการเกมอ่าค่ะ
ไม่ได้เล่นลิเกนะ ไม่ใช่สร้างภาพแบบที่ทางคุณพร้อมพงษ์พูดใช่ไหม
ค่ะ
ซึ่งตรงนั้นก็หลายๆฝ่ายของคุณอภิสิทธิ์ที่ตั้งใจจริงก็ย้วมกันนะเฮ้ยทำไมพูดอย่างนี้ฉันเป็นหนึ่งหัวหน้าพรรคนะหัวหน้าพรรคฉันทำอย่างนี้เจตนาที่จะหาทางออกแต่ก็ยังดีนะคุณยิ่งลักษณ์ก็ยังบอกนะข่าวล่าสุดเมื่อตอนบ่ายก็บอกว่านายกรัฐมนตรีขอทุกฝ่ายให้เวลาและก็ให้กำลังใจคุณอภิสิทธิ์นะว่าอาจจะออกมาจริงก็ได้เห็นไหมเริ่มมองบวกตัวนี้เข้ามาเนี่ยผมชื่นใจนะทั้งสองฝ่ายนะ
อืม ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะพอถึงตรงนั้นเนี่ยประเด็นที่สองบอกว่าอำนาจและผลประโยชน์ทางการเมืองนี่มันมีมากยากที่จะปล่อยวาง
ค่ะ
ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
ประชาชนมองเพราะฉะนั้นใครก็ตามจะแสวงหาอำนาจจะแสวงหาผลประโยชน์
อืม
ประชาชนมองอยู่นะรู้อยู่
ประชาชนรู้อ่าค่ะ ค่ะ
อันดับสามบอกว่าเป็นปัญหาที่ฝังรากลึกมานานแบ่งขั้วกันอย่างชัดเจน
ค่ะ
เอาความคิดเห็นของตนเองเป็นที่ตั้ง
อืม
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่บอกเลยว่า ถ้าปัญหายิ่งนานไป นะเรามาเจอกันครั้งหน้าอาจจะเดือนสองเดือนมันยังแก้ไม่ได้อีกนะ
ทำยังไงดีอาจารย์
ไม่รู้จะทำไงนะ
ค่ะ
คราวนี้คุณอภิสิทธิ์ออกมาเดินสายนะ
ค่ะ
เราก็ยังหวังนะ
อ่า
แต่ลองจับตานะ
อาจารย์ก็มองหวังว่าเออมันน่าจะดีขึ้นแต่มันจะดีขึ้นหรือเปล่า
น่าจะดีขึ้น
เดี๋ยวเดือนนึงอาจจะต้องมาเจอกันอีกค่ะอาจารย์
ก็แน่นอนเนี่ยพอออกไปพบหลายๆฝ่ายไปพบกกตพบอะไรแล้วนะ
ค่ะ
ก็จะถามประชาชนแล้วออกมาได้จริงใจเปล่า
อ่าคิดยังไงอ่าค่ะ
เล่นเกมมากเกินไปหรือเปล่ามีความหวังหรือไม่นะครับนอกจากนั้นก็กฎหมายยังมีช่องโหว่ไม่เด็ดขาด
ค่ะ อืม
ยังอยากยังขาดคนที่จะเป็นแบบอย่างที่ดีในการคิดริเริ่มหรือว่า แก้ปัญหาทางการเมืองอย่างสร้างสรรค์อันนี้เป็นสิ่งที่บอกว่าเพราะไอ้อย่างนี้เองอ่ะ
ค่ะ อืม
มันจึงแก้ไขยากนะครับ
ค่ะ นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคำถามเหมือนกันที่ประชาชนก็มีการแสดงความคิดเห็นแล้วก็ไล่เรียงกันไปอย่างที่อาจารย์บอกไปถึง ห้า อันดับทีนี้ค่ะคำถามที่บอกว่าประชาชนคิดว่าควรทำอย่างไร
ครับ
ความวุ่นวายทางการเมืองในวันนี้จึงจะยุติได้
นี่ฟันธงเลยนะ
นี่นะคะ
ช่วยแก้หน่อยได้ไหมนะฮะถามประชาชนประชาชน
ค่ะโอ้โห
สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ บอกว่าถอยคนละก้าวได้ไหมลดทิฐิยอมให้อภัยซึ่งกันและกันวันนี้เริ่มเห็นละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณอภิสิทธิ์ออกมานะเริ่มที่จะบอกเอาละ ไอ้ไอ้ที่บอกว่าจะไม่เลือกตั้งอะไรเนี่ยตอนนี้เริ่มพูดไหมเลือกตั้งไปด้วยปฏิรูปด้วยก็ได้นะทำกันไม่ได้
อ่า อ่าเริ่มเริ่มมา มาขยับมาทีละนิดทีละนิดอ่าใช่
เออแต่แต่พอไปเจอบอกว่าอย่าสะเอะจากคุณสุเทพใช่ไหม
อันนี้
ไอ้นี่เลยกลายเป็นบอกเฮ้ยใครอย่าสะเอะซึ่ง
อืม
ทางนั้นก็รีบประคองเลยบอกเฮ้ยความจริงคุณอภิสิทธิ์กับคุณสุเทพเขาสนิทกันนะไอ้สะเอะเนี่ยเขาไม่ได้ว่านะเพราะฉะนั้นประชาชนหลายคนก็อย่าสะเอะใช่ไหมบางทีเดี๋ยวมีคำถามสุดท้ายนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ที่ประชาชนวิงวอนขอร้องเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวคุณสุเทพบอกเฮ้ยอย่าสะเอะอย่าขอร้องหรือเปล่า
อ้าว เดี๋ยวนะ ยังไงแล้วเนี่ยอาจารย์ เออค่ะ
น่ากลัวนะ
ค่ะ
อันดับสอง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เก็บ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บอกว่าทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันแก้ปัญหาอย่างจริงจังพูดคุยแลกเปลี่ยนรับฟังความเห็นซึ่งกันและกันเพราะฉะนั้นกรณีที่คุณอภิสิทธิ์จะคุยกับคุณยิ่งลักษณ์
อืม ค่ะ
อยากเห็นการคุย
ทุกคนก็อยากเห็นนะคะอาจารย์ อืมใครๆก็อยากเห็น
แต่แต่อยากเห็นตอนนี้ผมก็ยังบอกอย่างนะ
ค่ะ
ถ้า ถ่ายทอดโทรทัศน์ซึ่งซึ่งมีเสียงออกมาใช่ไหมแต่คุณยิ่งลักษณ์ก็
ค่ะ
ตอบฉลาดนะ
อืม
ก็ต้องดูประเด็นก่อนดูเวลาก่อนว่าจะเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะว่าเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งถ้าพูดกันโต้กันระหว่างคุณยิ่งลักษณ์กับคุณอภิสิทธิ์เนี่ย
ค่ะ มันก็จะกลายเป็นไม่จบหรือเปล่าคะอาจารย์แบบนั้น
ไม่จบ
เออใช่
ไม่จบไม่เท่าไหร่
ค่ะ ความขัดแย้งอาจจะเพิ่มขึ้นก็ได้ไหม
คุณนะ แน่นอนและอย่างหนึ่งก็คือว่า
อ่า
กรณีนี้คุณอภิสิทธิ์ต้องพูดเก่งกว่าคุณยิ่งลักษณ์แน่
อืมค่ะ
นะเพราะว่าเจนเวทีกว่า
ค่ะ
แต่ไม่แน่นะคุณยิ่งลักษณ์พอตอบซื่อๆเนี่ย ก็ได้ใจประชาชนอีกต่างหากเพราะประชาชนตอนนี้อาจจะเบื่อละไอ้เรื่องของเกมการเมืองที่เล่นกันไปเล่นกันมา
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ก็ยังโชคดีที่จะเห็นการรับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกัน
ค่ะ
นะครับอันดับสามบอกว่าให้เห็นแก่ประเทศชาติเป็นสำคัญนึกถึงส่วนรวมมีจิตสำนึกที่ดี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แหมถ้ามันมีอย่างนี้นะเราไม่ต้องมานั่งคุยกันหรอกความขัดแย้งมันก็คงไม่มี
อืม ค่ะใช่ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ประเด็นที่บอกว่าทุกคนไม่ว่าจะอยู่ตำแหน่งหรือมีบทบาทใดต้องทำหน้าที่ของตนเองให้ถูกต้องและดีที่สุด
ค่ะ
มันจึงเป็นสิ่งที่ย้ำออกมา
อืม
ไม่ใช่หน้าที่อย่าไปทำ ปัจจุบันที่บ้านเมืองมันวุ่นวายเนี่ยทุกคนไม่ได้ทำหน้าที่ของตัวเองอ่ะ
ทำ ไปทำหน้าที่ของคนอื่นเผลอๆทำเกินหน้าที่มันก็เลยวุ่นวายใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้อง นั้นนักการเมืองรู้นะว่าหน้าที่ตัวเองทำอะไร
ค่ะ
ผมย้ำตรงนี้ตลอดอย่าว่ากันนะ
ค่ะ <laughs> นะคะจริงๆยังมีอีกโอ้โหหลายคำถามมากแต่เสียดายเวลาหมดลงแล้วค่ะอาจารย์หมดแล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
หมดแล้วเหรอเพราะฉะนั้นไม่ ไอ้คำไอ้คำว่าเสอะก็ไม่ได้พูดต่อสิเพราะข้อสุดท้ายเนี่ยบอกว่าสิ่งประชาชนอยากฝากวิงวอนเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
อันดับหนึ่งขอให้ทุกคนรักและสามัคคีกัน
อืม
ฝากทั้งคุณสุเทพนะ
ค่ะ
ฝากทั้งทางรัฐบาลยิ่งลักษณ์นะ
ทุกๆฝ่ายเลยค่ะ
เออแต่ถ้าคุณสุเทพจะย้อนบอกอาจารย์สุขุมพูดอย่างนี้คุณจิรภาพูดนี้อย่าเสอะนะ
อย่า อย่าโอ้โห
ก็ไม่ว่ากันเองกันนะ
ทำไงคะเอาค่ะ
อืม
<laughs> แหมนะคะจริงๆเดี๋ยวขอมีภาคสองนะอาจารย์คิดว่าเรื่องนี้อาจารย์คงจะต้องไปสำรวจความคิดเห็นอีกแน่นอน
ครับ ครับ
นะเพราะว่าช่วงนี้นี่การเมืองมันก็ยังไม่นิ่งมันก็ยังคงไม่ได้มีความชัดเจนอะไรแต่อาจารย์ก็มองว่ามันน่าจะเป็นไปในแนวทางที่มันดีขึ้น
อืม ครับ
นะคะใครก็คาดหวังแบบนั้นนะคะ
ขอให้เป็นอย่างนั้นเถอะ
นะคะเอาละค่ะและทั้งหมดนี้ก็คือรายการถอดสลักข่าวในคืนนี้นะคะกล่าวขอบพระคุณแขกรับเชิญของเราในคืนนี้ค่ะรองศาสตราจารย์ดรสุขุมเฉลยทรัพย์นะคะประธานที่ปรึกษาอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับ
ค่ะหมดเวลาของถอดสลักข่าวแล้วนะคะกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้นะคะวันนี้ดิฉันพร้อมกับท่านอาจารย์สุขุมและทีมงานต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะพรุ่งนี้กลับมาพบกันเวลาเดียวกันนี้เช่นเคยวันนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ